เราเจอนะครับว่ามีความเสี่ยงเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยเวลาทำแมมโมแกรมกับอัลตราซาวด์เนี่ยนะครับเขาจะจัดกลุ่มเลยนะฮะการที่ได้รับเอสโตรเจนในปริมาณที่สูงมากๆก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งความเสี่ยงที่ทำให้เกิดมะเร็งเต้านมได้น้ำหนักตัวหรือว่าไขมันส่วนเกินนะครับร่างกายเรามีเอสโตรเจนมากเกินไปก็คือปริมาณไขมันในร่างกายนะครับซึ่งอันเนี้ยนะเป็นช่วงที่ต้องดูแลนะครับเพื่อจะได้มั่นใจว่าตัวของมะเร็งเนี่ยมันจะไม่กลับมาอีกนะครับ สวัสดีครับหมออั๋นนะครับนายแพทย์นรินทร สุรสินธนนะครับ The Longevist ครับมะเร็งเต้านมเดี๋ยวนี้เราเจออายุน้อยลงกว่าเดิมนะครับนะอาจจะมีจากหลายปัจจัยนะครับปัจจัยแรกคือเรื่องของพันธุกรรมนะครับถ้าใครก็ตามมีคนในครอบครัวเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยส่วนหนึ่งที่อาจจะสามารถตรวจได้นะครับก็คือตรวจพันธุกรรมของตัวเองนะครับมันมียีนที่เรียกว่า บี อาร์ ซี เอ หรือว่า breast cancer gene ซึ่งถ้าใครมียีนตัวนี้โอกาสที่จะเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยสูงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนอกจากนั้นนะครับคนที่ได้รับสารฮอร์โมนเอสโตรเจนมากเกินไปนะครับการที่ได้รับเอสโตรเจนในปริมาณที่สูงมากๆแล้วได้รับต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งความเสี่ยงที่ทำให้เกิดมะเร็งเต้านมได้อีกปัจจัยหนึ่งที่เดี๋ยวนี้เจอบ่อยขึ้นนะครับก็คือคนที่ได้รับสารพิษส่วนหนึ่งก็เป็นสารพิษที่มาจากพวกพลาสติกด้วยนะครับเขาเรียกว่าสาร บี พี เอ สาร บี พี เอ เนี่ยมันออกฤทธิ์คล้ายๆกับตัวฮอร์โมนเอสโตรเจนแล้วมันจะไปจับกับ receptor ในร่างกายเราแล้วสามารถกระตุ้นให้เกิดมะเร็งได้นะครับ มาตรฐานนะครับของคนที่จะต้องดูเรื่องของมะเร็งเต้านมนะครับคือตั้งแต่สาวๆเลยนะครับอายุ สิบห้า ยี่สิบเนี่ยนะครับสิ่งที่เราเริ่มสามารถทำได้เลยก็คือการตรวจคลำเต้านมด้วยตัวเองนะครับเดือนละครั้งนะครับก็สามารถไป Google หาเลยนะฮะวิธีการตรวจคลำเต้านมด้วยตัวเองเหนือระดับขึ้นไปกว่านั้นนะครับก็คือให้แพทย์นะครับตอนไปตรวจสุขภาพประจำปีนะครับให้แพทย์ตรวจคลำเต้านมให้นะครับปีละครั้งถ้าสงสัยนะครับว่ามีก้อนนะครับมีถุงน้ำหรือมีก้อนเนื้อผิดปกติเนี่ยนะครับอาจจะเริ่มตรวจโดยการตรวจอัลตราซาวด์หน้าอกก่อนนะครับในคนที่อายุน้อยๆแต่ในคนที่มีความเสี่ยงสูงหรือว่าอายุเกิน สามสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยอาจจะเริ่มให้ตรวจโดยการตรวจแมมโมแกรมคู่กับอัลตราซาวด์เต้านมนะครับ เราเจอนะครับว่ามีความเสี่ยงเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยเวลาทำแมมโมแกรมกับอัลตราซาวด์เนี่ยนะครับเขาจะจัดกลุ่มเลยนะฮะว่าเป็นกลุ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลุ่มหนึ่งคือไม่มีความผิดปกติอะไรเลยสองเนี่ยนะครับอาจจะมีซิสมีถุงน้ำอะไรเล็กๆน้อยๆแต่ว่าไม่อันตรายก็ตรวจปีละครั้งไปพอเป็นกลุ่มสามเนี่ยนะครับมันเริ่มมีก้อนที่น่าสงสัยที่ควรจะต้องติดตามนะครับควรจะต้องเริ่มพบหมอศัลยกรรมหน้าอกนะครับแล้วอาจจะต้องติดตามตรวจทุกหกเดือนแต่ถ้าเป็นกลุ่มสี่กลุ่มห้าเนี่ยนะครับแนะนำว่าควรจะต้องเจาะชิ้นเนื้อตรวจนะครับพบแพทย์ด้านศัลยกรรมเต้านมแล้วก็เจาะชิ้นเนื้อตรวจมาเลยพอรู้นะครับว่าเป็นมะเร็งเต้านมแล้วทีนี้ทำยังไงนะครับการจะรู้ว่าเป็นมะเร็งเต้านมหรือไม่ใช่เนี่ยต้องยืนยันด้วยผลชิ้นเนื้อนะครับว่าชิ้นเนื้อเนี่ยออกมาเป็นเซลล์มะเร็งเต้านมจริงๆการรักษานะครับก็มีตั้งแต่การผ่าตัดบางคนอาจจะต้องให้ chemotherapy นะครับบางคนอาจจะต้องให้มีการฉายแสงร่วมด้วยซึ่งอันเนี้ยนะเป็นช่วงที่ต้องดูแลนะครับทั้งร่างกายทั้งจิตใจนะครับว่าจะทำยังไงให้ผ่านช่วงเวลาของการรักษานี้ไปได้นะครับ เรื่องของมะเร็งนะครับสิ่งที่เราต้องดูแลเพิ่มเติมเข้าไปเนี่ยอันที่หนึ่งก็คือเรื่องของสารอาหารแร่ธาตุต่างๆที่ร่างกายควรจะต้องได้รับโดยเฉพาะสารอาหารที่นำไปสามารถเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายได้อย่างเช่นวิตามินดีนะครับหรือว่าอย่างเช่นสังกะสีหรือเซเลเนียมสารพวกนี้นะฮะสามารถที่จะเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายเราได้อีกด้านหนึ่งที่เราต้องดูแลนะครับเพราะเราทราบว่าสารพิษโลหะหนักหรือว่าการอักเสบต่างๆเนี่ยเป็นตัวที่กระตุ้นให้เกิดเซลล์มะเร็งขึ้นมาในร่างกายได้นะครับฉะนั้นการทำดีท็อกซ์หรือว่าการตรวจดูว่าในร่างกายเรามีสารพิษมากผิดปกติหรือเปล่าอย่างเช่นสารหนูอาร์เซนิกนะครับที่มันอยู่ในยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงเนี่ยเราก็สามารถมีวิธีการตรวจนะครับว่าเรามีสารพวกนี้มากไหมพอตรวจแล้วนะครับเราก็ยังมีวิธีการที่จะดีท็อกซ์หรือว่า chelation นะครับเพื่อเอาสารต่างๆเหล่านี้ออกจากร่างกายไปได้มันก็จะลดความเสี่ยงในการเกิดการทำลาย ดี เอ็น เอ ลดความเสี่ยงในการเกิด ดี เอ็น เอ damage ในร่างกายเราลดความเสี่ยงในการเกิดการอักเสบในร่างกายเราอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะครับคือเรื่องของน้ำหนักตัวหรือว่าไขมันส่วนเกินนะครับร่างกายเรามีเอสโตรเจนมากเกินไปก็คือปริมาณไขมันในร่างกายนะครับเพราะว่าเซลล์ไขมันในร่างกายของเราเนี่ยก็สามารถผลิตเอสโตรเจนขึ้นมาได้เหมือนกันฉะนั้นใครที่น้ำหนักเกินมาตรฐานนะครับก็ต้องพยายามควบคุมน้ำหนักหรือว่าพยายามลดน้ำหนักลดเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายลงให้ได้อีกวิธีหนึ่งในการที่จะพยายามควบคุมนะครับตัวเอสโตรเจนในร่างกายเราเนี่ยมันมันมีสารสกัดนะครับที่สกัดมาจากบรอกโคลีนะครับนะบรอกโคลีเป็นอาหารตัวหนึ่งที่เรียกว่าเป็น superfruit เลยนะครับมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระมีฤทธิ์ในการต้านมะเร็งนะครับโดยเฉพาะมะเร็งเต้านมที่มันสามารถจะช่วยควบคุมเมตาบอลิซึมต่างๆของเอสโตรเจนให้ดีได้ก็อีกปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องของการทำงานของตับนะครับการทำงานของตับเนี่ยมันจะช่วยในการ detoxification ช่วยในการ metabolize ให้ระดับของเอสโตรเจนในเลือดของเราดีขึ้นได้นะครับฉะนั้นถ้าใครที่ตับมีปัญหาตับไม่ดีเนี่ยก็จะทำให้เอสโตรเจนสูงมากเกินไปได้แล้วก็อย่าลืมเรื่องของการออกกำลังกายด้วยนะครับนะการออกกำลังกายเนี่ยยังไงก็ตามมันเป็นสิ่งสำคัญที่จะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายแล้วก็มีหลายงานวิจัยเลยนะครับที่บอกว่าการออกกำลังกายเนี่ยสามารถลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็งได้ทีนี้คนที่เพิ่งผ่านการรักษามานะครับร่างกายอาจจะยังอ่อนเพลียอาจจะยังไม่มีแรงนะครับเราไม่ได้แนะนำว่าจะต้องไปออกกำลังกายแบบหักโหมไปวิ่งมาราธอนอะไรแบบนั้นนะครับการเดินนะครับให้ได้ สามสิบถึงสี่สิบห้า นะครับถ้าไหวเอาถึง หกสิบ นาทีนะครับอาทิตย์หนึ่ง สามถึงห้า วันเนี่ยก็จะเป็นการช่วยนะครับทำให้ร่างกายเนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นได้นะครับสำหรับคนที่อยากจะดูแลในเชิงลึกเลยนะครับนะในเรื่องของวิตามินแร่ธาตุหรือสารอาหารต่างๆเนี่ยนะครับเราสามารถนะครับที่จะตรวจระดับของวิตามินแร่ธาตุในเลือด สิบเก้า ชนิด หลายๆตัวเนี่ยก็จะสัมพันธ์กับเรื่องของภูมิคุ้มกันนะครับอย่างเช่นวิตามินดีสังกะสีหลายตัวก็จะสัมพันธ์กับเรื่องของการดีท็อกสารพิษออกจากร่างกายนะฮะอย่างเช่นพวกวิตามิน บี สิบสอง folic acid แล้วก็มีพวกสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆอย่างเช่นพวกไลโคปีนแคโรทีนนะครับที่อยู่ในผักผลไม้สีส้มสีแดงพวกนี้เราจะตรวจไปทำไมนะครับตรวจไปเพื่อจะได้รู้ว่า เราจะให้วิตามินแร่ธาตุตัวไหนที่เหมาะสม แล้วก็เป็น personalize ตรงกับร่างสิ่งที่ร่างกายของเราขาดจริงๆ อีกด้านหนึ่งที่เราดูเนี่ยก็คือดูระดับของฮอร์โมนในร่างกายนะครับว่าระดับของฮอร์โมนในร่างกายมันสมดุลดีไหมนะครับถ้าระดับของฮอร์โมนในร่างกายเสียสมดุลหลังจากที่ได้รับรู้ผลเลือดมาแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะพยายามปรับฮอร์โมนในร่างกายให้สมดุล โดยเฉพาะเอสโตรเจนที่เราบอกไว้แล้วว่าเราไม่อยากให้เอสโตรเจนมันมากเกินไปนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเราตรวจพบว่าเอสโตรเจนสูงมากๆนะครับเทียบกับฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเนี่ยเราก็จะต้องหาทางที่จะลดระดับของเอสโตรเจนลงให้ได้ นอกจากนั้นนะครับเรายังสามารถตรวจดูค่าการอักเสบในร่างกายได้นะครับในร่างกายของเรามีการอักเสบอะไรไหมนะครับเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าการอักเสบเนี่ยมันสามารถจะไปทำลาย ดี เอ็น เอ จะทำให้การแบ่งตัวของเซลล์ผิดปกติทำให้การซ่อมแซมเซลล์ในร่างกายผิดปกติ ถ้าเราสามารถรู้ว่าเรามีการอักเสบเยอะนะครับเราสามารถให้การรักษาในการที่ให้สารต้านอนุมูลอิสระทั้งการรับประทานนะครับทั้งการให้ให้สารต้านอนุมูลอิสระทางหลอดเลือด เพื่อลดการอักเสบในร่างกายนะครับนอกจากนั้นในบางคนเราอาจจะดูลักษณะของเม็ดเลือดขาว แล้วก็ดูลักษณะของเซลล์ของเรานะครับเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ทำหน้าที่กัดกินเซลล์มะเร็งนะครับว่ามันมีปริมาณมากน้อยแค่ไหน มีคุณภาพมากน้อยแค่ไหน แล้วเราก็สามารถเสริมให้ภูมิคุ้มกันตรงนี้แข็งแรงขึ้นได้ เพื่อจะได้มั่นใจว่าตัวของมะเร็งเนี่ยมันจะไม่กลับมาอีกนะครับถ้าใครนะครับมีคำถามสงสัยอยากจะปรึกษาปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับสามารถ add LINE นะครับ at the longevist นะครับแล้วก็ส่งคำถามมาถามได้นะครับก็จะดูแลเบื้องต้นไปก่อนนะครับหรือว่าใครสนใจที่อยากจะเข้ามาปรึกษาเข้ามาตรวจนะครับสามารถมาพบกันได้ที่คลินิกนะครับ